ธรรมะ พ่อแม่ครูอาจารย์ เรื่องเล่า หลวงปู่ขาวกับเด็กน้อย หลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู เขียนเล่าเรื่อง พระไพศาล วิสาโล หลวงปู่ขาว อนาลโย เป็นวิปัสสนาจารย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่มีลูกศิษย์ลูกหานับถือมากโดยเฉพาะในภาคอีสาน ท่านเป็นพระที่เด็ดเดี่ยว มั่นคงในสมาธิ มั่นคงในสมาธิภาวนาจนพี่เป็นที่เลื่องลือ ขณะเดียวกัน ท่านก็เตรียมไปด้วยเมตตาอย่างมาก มีเรื่องเล่าว่าคราวหนึ่ง แม่พาเด็กสามขวบมาถวายอาหารเช้า ให้หลวงปู่ขาว ในฝาบาตรของหลวงปู่นั้น มีเงาะ ซึ่งปลอกเปลือกเรียบร้อยวางอยู่ใกล้ๆ เด็กไม่เคยเห็นเงาะ ก็สนใจ เพราะมันขาวน่ากินดี หลวงปู่จึงถามเด็กน้อยว่า อยากกินหรือเปล่า ถ้าอยากกินต้องแลกกันนะ เด็กตอบประสาซื่อว่า อยากกิน แล้วถามว่าอยากกินต้องทำอย่างไร หลวงปู่บอกให้นั่งสมาธิ เด็กถามว่านั่งสมาธิทำอย่างไร หลวงปู่จึงแนะว่าให้นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หลับตา แล้วภาวนาไปด้วย เด็กน้อยถามต่อว่า ภาวนาอย่างไร หลวงปู่ขาวก็บอกว่า ให้ภาวนาว่า หมากเงาะ ภาษาอีสานเรียกลูกเงาะว่า หมากเงาะ เด็กก็ทำตาม ทีแรก เด็กนั่งไป ก็เลียริมฝีปากไปด้วย เพราะอยากกินมาก แต่พอนั่งไป นั่งมาพอนั่งสมาธิไปสักพัก จิตก็รวมเป็นหนึ่ง รู้สึกสบาย เพราะว่าจิตไปอยู่ที่คำว่าหมากเงาะ หมากเงาะ เด็กรู้สึกสงบเป็นอย่างยิ่ง ไม่นานเด็กก็ได้ยินเสียงระฆัง พอเปิดตาขึ้นมา ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในศาลาแล้ว มีแต่หลวงปู่ขาวกำลังนั่ง สมาธิอยู่ด้วย ปรากฏว่าตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้ว เป็นเวลาที่พระจะต้องออกมาทำกิจส่วนรวม วันนั้นเด็กน้อยนั่งสมาธินานถึงเจ็ดชั่วโมง ทั้งๆที่ไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อน และไม่ได้สนใจสมาธิด้วย สนใจอย่างเดียวคือหมากเงาะ หลวงปู่ขาวทราบดีว่า สมาธินั้นไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่เท่านั้น เด็กก็ทำได้ เพราะเป็นศักยภาพที่มีอยู่ในมนุษย์ทุกคน ใช่แต่เท่านั้น ท่านยังทราบดีว่า อุบายที่นำไปสู่สมาธินั้นมีมากมายหลายอย่าง แม้แต่ความอยากหรือตัณหาก็สามารถจูงใจให้เกิดสมาธิได้ หากรู้จักใช้ รู้จักใช้ให้มันเป็น ไม่จำเป็นว่าจะต้องบริกรรมด้วยคำว่าพุทโธ หรือพองหนอยุบหนอเท่านั้น ทุกอย่างที่เรามีอยู่ ไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรม หากใช้ให้มันเป็นแล้วล่ะก็สามารถก่อประโยชน์หรือสร้างกุศลธรรมให้เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น รวมทั้งกิเลส แม้แต่ความทุกข์ ไม่เพียงช่วยให้เราเข้มแข็ง หรือตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเท่านั้น แต่หากเรารู้จักและเข้าใจมันอย่างแจ่มแจ้ง ก็ช่วยให้เกิดปัญญาจนเป็นอิสระจากความทุกข์ได้ โอวาทธรรม หลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู เขียนเล่าเรื่อง พระไพศาล วิสาโล ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม